ตอนนี้เรา สภาพเราแย่มากอะ แย่สุดๆ เควต้าจะแย่แล้วจ้า ตอนนี้คือป่วยนิดนึง แล้วก็บาดเจ็บ เลือดน่าจะเหลือสักครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้ จะรอดไหมเนี่ย แบนเดดก็ไม่มี เอ้ย รู้สึกเหนื่อยชีวิต อาหารก็จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่เนื้อชิ้นเดียวกับ ข้าวหนึ่งชามนะ แต่ไม่มีใครติดสถานะ depressed เนาะ เหลือแต่แซดที่ มันก็เศร้าทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็จะมาบุกบ้านเราเลยนักหนาว่ามันมีอะไรให้ขโมยวะเนี่ย ทั้งตัวมีอยู่แค่นี้เนี่ย ข้าวของเนี่ย มีปืนอยู่กระบอกเดียวเอาเลยมาฮะ ยกให้ ผู้เล่นผู้เล่น โอเค ระหว่างนี้นะคะ หยุดคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ มันพร้อมจะต่อเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะคะ เห็นตอนนี้ตื่น เริ่มจะตื่นกันแล้วนะคะ จะเริ่มลำบากแล้วนะ เพราะว่าไม่มีอาหารแล้วพูดเลย หลังจากนี้ไปคือต้องไปหาอาหาร ขาดน้ำว่ะ ลุงไหนๆก็ไหนแล้วทำที่กองน้ำสิ ส่วนคาเทียเตรียมตัวครับจ้าเตรียมตัวทำน้ำ ไม่นึกว่าจะเล่นได้นานถึง19วันนะคะเนี่ย นึกว่าจะแบบตายตั้งแต่ 3-4 วันแรก นั่นก็เวอร์ไป คือเมื่อคืนที่ลองเล่นนะคะ คืออยู่ได้13วันมั้ง แล้วก็ตายหมดบ้านเลย วันนี้ อันนี้อยากรู้เหมือนกันจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่ว่า นี่บ่ายสองกว่าแล้วเนาะ กลัวจะถ่ายคลิปได้แป๊บเดียว คาเทียเธอต้องไปหาอาหารแล้วล่ะ พูดจริงๆ อันนี้ คงต้องให้เธอสลีป นายกาด แล้วเราอะสกาเวนเกอร์เอ้ยสคาเวนเออนั่นแหละ ไม่อยากจะไปขโมยของบ้านนี้ ที่นี่อันตราย อตรอตรอ ถ้าไปที่นี่ไม่มีอาหาร ที่เนี่ยมีอาหารแต่ ไปได้ปะวะ ไปลองดู อีกสักครั้ง Let's go ที่นี่ที่ไหนวะ เราเคยมาแล้วใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนได้ยินเสียงเราค่ะเมื่อกี้ อุ๊ย โอ้โหเพียบเลย ฆ่าทิ้งเรียงตัวเลยได้ไหมเนี่ย ประตูก็ไม่ปิด ขอบคุณค่ะ คือหมอนี่มันไม่ยอมปิดประตูอะ แบบนี้ทำให้เราเดือดร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่าฉันต้องฆ่านายวะ เร็ว โอ้โห มาสองคน ถ้ามาคนเดียวจะฆ่าทิ้งอะนะ กลับมาอีกรอบสิ กลับมาสิจ๊ะ ฉันจะฆ่านาย นี่คือความเร็วเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งอยู่นานไปความดีเริ่มหดหายนะคะ แรกๆว่าจะเป็นคนดี เราจะแลกเปลี่ยน เราจะแบบอาจจะได้ของนิดๆหน่อยๆ อะไรตอนนี้คือฆ่าได้ฆ่าหมดแล้วเนี่ย มาเพะ มานี่ เดินมานี่ เนี่ยแหละที่ฉันต้องการอะ เราต้องรอให้หมอนี่เดินมานะคะ ถ้าเราจัดการคนนี้ได้เราก็จะยึดบ้านนี้ได้ละ เดี๋ยวมาสิ นั่นแหละ ขอโทษนะ ไม่อยากฆ่าใครอะแต่มันต้องทำว่ะ เย่ มา มาเลย เดินมาสิ มันไม่ยอมเดินมา กลัวว่าถ้าเราเดินออกไปเราจะโดนยิงอะ วิ่งมาเลยกัน มาไหม เหมือนมันเดินอยู่แต่ไม่รู้เดินอยู่ตรงไหน เฮ้ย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  มานี่วิ่งว้า คาเทีย โอ้ยไม่ โอ้ย ไปอ้อมลงทางนั้นก็ไม่บอกไอ้แล้ว ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ โอ้ย เสียใจมากถึงมากที่สุด ทำไมทำกันอย่างนี้ ตอนนี้ก็ เควต้าหิวนะคะ ป่วยนิดหน่อย บาดเจ็บกำลังซ่อมแซมอยู่ ตอนนี้ทุกคนบาดเจ็บอะ มันแย่ไปหมดเลยอะ สถานการณ์มันแย่แย่ลงทุกวันอะ ไหวไหม ขึ้นมาทำกับข้าวหน่อยมา มาหาอะไรกินมา แต่คิดว่าพื้นที่เมื่อกี้นี่น่าจะ โอเคแล้วนะคะ เราน่าจะไปได้นะ ก็ต้องลองดู ตอนนี้ก็อาหารหมดเรียบร้อย มันจะมีอาวุธอะไรที่แบบ โจมตีแล้วเสียงเบาๆแบบเสียบชึบ ล้มอะไรเงี้ย คืออย่างเมื่อกี้มันโจมตีแล้วก็ มันเหมือนเสียงมันดังไปมันทำให้แบบได้ยินกันทั้งบ้านแล้วก็วิ่งมาหาอะไรทำนองนั้น บางทีต้องไปแล้วล่ะ ลุงนอนอยู่บ้านนะ ไหมวะ จะไหวไหมเนี่ย สลีปไป ฉันจะกลับไปที่นี่ ใช่ป่ะเมื่อกี้เราไปที่นี่ป่ะหรือเปล่า น่าจะเป็นที่นี่แหละ อาวุธพกไปหน่อยนะคะ เราต้องไปเก็บศพคาเทีย เมื่อกี้มีคนนึงเข้าห้องนู้นไปแล้ว คาเทียตายแถวๆเนี้ย เราต้องดักฆ่ามันตรงนี้แหละ น่าจะเหลือคนสุดท้ายแล้วนะในบ้านเนี้ย มาสิ ใช่ไหมมันใช่ทหารคนที่ฆ่า นั่นไง นี่นะ โอ้ย โอ้ยตายหมด โอ้สรุป จบ <laughs> จบเกมแล้วเราเย่ตัดคลิปเย่ จบสักที ทำไมวะทำไมทีเดียวไม่ตายอ่ะนี่ไม่เข้าใจจริงๆนะ ทำไมฮะทำไมไม่ตาย ปาลุงไปเที่ยวกัน มันสิ้นสุดละ มองตรงอะเราจะฆ่ามันให้ได้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลืมเลือกที่ปะอ๋อโอเคโอเคที่เนี่ย ขวานสับแม่ง ไม่ไหวละ มา สิ้นสุดกันที นายทำอะไรกับเพื่อนเราไว้อะ จบละ มาเลยมา นี่มีศพสองคนเลยปะ นี่คือศพคาเทีย นี่คือศพของเควต้านะคะ เรียกชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันประมาณนี้แหละ ที่มียาจ้า อาหารละอาหาร ยึดเลยได้ไหมบ้านเนี้ย ทีแรกก็กะว่าเอาลุงมาตายเนี่ยกลายว่าตอนนี้นะคะ เรา survive by myself แล้วล่ะตอนนี้ อาหารอันทิ้งอะไรดี ทิ้ง ยาไม่อยากทิ้งเลยวะ ทิ้งก็ได้วะ เอานี่มา ไปลุงกลับบ้าน หนูบ้านนี้หนูยึดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาของใหม่นะคะ Go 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 Very hungry ชิมิลุง อาหารเต็มเลย อุ๊ย กระตุก โทษโทษโทษ โอ้โดนขโมยของไปเยอะเลย ไฟหาย กระสุนหาย บุหรี่หาย สมุนไพรหาย ขอบคุณค่ะ กินสี่กระป๋องยังไม่รู้เลยว่าจะแบบมันจะช่วยได้หมดไหม เออเอ้ยบวกเยอะอยู่นะ เมื่อกี้ very hungry ตอนนี้กลายเป็น hungry อะเลิศเลิศ วางนี่ทิ้งไว้นะคะ อยากได้คนมาอยู่ด้วยตอนเนี้ย อยู่คนเดียวเงาเงา คือไม่นึกว่าคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้จะเป็นคุณลุงอะเนี่ยนึกว่าจะแบบ เพฟหรือไม่ก็คาไอคาเทียอะไรอย่างงี้ ไม่นึกว่าจะเป็นคนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะลุงคือผู้แข็งแกร่งที่สุดในสามโลก กรรมค่ะไม่ได้อีกน้ำหมด ฟืนก็หมดโดนขโมยขอบคุณค่ะ ไปนอนไป นั่นมีคนมามีคนมามีคนมาลุงลุงมีคนมาอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนมีคนมามีคนมา มาทำอะไรวะ ลุงตื่น ลุงตื่น เดี๋ยวนะนีเทลเรียกฉันไปทำอะไรอีกเนี่ย ทำไมมีอะไร เออเอาไปเลยอยากได้เอาไปเอาไปให้หมดเอาไป เอาไป fuck you เอาไป ดีได้ตายตายแล้วดิ เหนื่อยแล้วอยู่มา22 วัน เพื่อนตายหมดแล้วเนี่ย ชีวิต คืออยากได้คนมาอยู่ด้วยอะ ไม่อยากได้คนมาขอความช่วยเหลืออะ เล่นเกมนี้รู้สึกจะต้องถอนหายใจบ่อยเหลือเกิน ชีวิตมันดราม่าก็เงี้ยแหละ ระหว่างนี้นะคะขอรอลุงตื่นแล้วกันนะคะ จะตื่นไหมเนี่ยก็เอานะรอลุงตื่นนะ ตอนนี้นะคะลุงยังนอนอยู่นะแต่ว่าความเหนื่อยหมดแล้วนะ เราจะออกไปข้างนอกกันก็ใกล้เวลาแล้วล่ะ อ้าว อ๋อโอเค จะขอกลับไปที่รูนอ้าว can't get there to ยังไปไม่ได้ทำไมอ่ะทำไมมันมีหลายที่ไปไม่ได้หรือว่ามันเกิดกัน อ๋อเหมือนก็แบบมีการต่อสู้กันนะมันทำให้เราไปไม่ได้คอยเฮาก็เป็นเหรอ โอ้แย่แล้วไปที่โบสถ์นี้แล้วกันนะคะเรายังไม่ได้ไปเลยใช่ไหม เออตอนนี้อาหารหมดนี่ว่าอาหารสำคัญที่สุดอาหารที่ไหนอาหาร คือตอนนี้ทุกที่มันเหลือเป็นซัมฟู้ดหมดเลยมีโรงแรมที่โรงแรมนี้มีอาหารเยอะหน่อย ไป ขวานไม่เอา หรือเอาดี ไม่เอาดีกว่า เลื่อยก็ ไม่รู้เอาไปทำไม นี่คือพกไปทำไมไม่รู้เยอะแยะเลย ไป ที่พกปืนพกอะไรมานี่คือกะว่าไม่ใช้นะคะ แต่ว่าจะเอาไปเผื่อแลก เผื่อมีใครเขาให้แลกเปลี่ยนได้อะไรอย่างงี้ โอ้โห ตาย คือ นึกว่าจะแบบคุยแลกเปลี่ยนของกันได้ไง กลายเป็นว่า จบ ค่ะ โอเค จบ 23 วัน ก็ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะ สำหรับการเล่น ครั้งนี้ 23 วันใช้ได้อยู่นะ โอเค ก็สำหรับ This War of Mine นะคะ ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ สำหรับเกมหน้าก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะเล่นเกมไหน และอีกอย่างคือเวลาแคสนะคะ ก็มีน้อย น้อยลงเยอะเลย คือช่วงนี้ติดงานงานหนักจริงๆนะคะ ก็ ยังไงก็นะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ไม่รู้จะแคสอีกทีเมื่อไหร่ก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามดูมาตลอดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชมเครดิตกันไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่เครดิตดิ มันเป็นเหมือนย้อนหลังนะ เหตุการณ์ โอเค ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ บ๊ายบายค่ะ